สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้แนะนำการเพาะมะละกอนะปลูกไว้ในรั้วบ้านนะครับผม ก็ในอ่างปลูกผักนะขนาด 80 เซนนี่แหละนะผมเอาดินใบก้ามปู 17 ถุงนะถุงละ 10 บาทใส่เข้าไปนะแล้วก็เอาขี้ไก่ 1 กระสอบนะฮะอีก 40 บาทใส่เข้าไปผสมให้มันเข้ากัน มันก็จะได้เกือบเต็มท่อพอดีนะครับผม แล้วก็เอาเมล็ดมะละกอหว่านลงไปนะให้จมดินไปสัก1 เซนติเมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รดน้ำครับผมนะก็จะได้พันธุ์มะละกอมาเยอะแยะเลยนะฮะ ทีนี้จะเอาพันธุ์มาจากไหนล่ะ ผมเคยซื้อจากซองใส่ซองที่เขาขายซองละ10 บาทนะผมซื้อมาตั้ง4 ซองนะ ผมหว่านนะไม่ขึ้นเลยนะ เพราะว่าในการเก็บขั้นตอนการขายเขาอาจจะโดนความร้อนโดนแดดมากไปมันเลย ตายนึ่ง ไม่ขึ้น ผมเลยไปซื้อมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์มานะ1 ลูก 35 บาท มากินเนื้อแล้วก็แกะเมล็ดมาหว่าน ขึ้นเต็มเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ชัวร์เนี่ย ให้ขึ้นแน่นอนเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ซื้อลูกมะละกอที่ท่านอยากจะ กินมาเลย เอาพันธุ์ไหนก็ได้นะ จะเป็นพันธุ์แขกดำพันธุ์ราชบุรี หรือว่าพันธุ์ฮอลแลนด์หรือพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ นะแล้วท่านก็เอาเมล็ดหว่านลงไปในดินที่ท่านเตรียมไว้ แล้วท่านก็จะมีมะละกอกินครับผมนะเยอะแยะเลยนะ ผมคงได้แจกเพื่อนเยอะแยะ ผมจะใช้เพียงแค่ 3-4 ต้นเองนะ ขึ้นมาเป็นร้อยเลยครับผม สวัสดีครับ